ทีนี้เรามาลองบีบกันบ้างนะฮะกะหรี่ปั๊บตัวแบบนี้ดูไม่ได้อมมันมากรสแป้งเขาแบบกรอบนุ่มอ่ะรสชาติว่ากลมกล่อมเริ่มไม่หยุดแล้วเริ่มอยากกินต่อแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับวันนี้ก็คือโดนป้ายยามาจากหลายทางมากไม่ว่าจะเป็นน้องโน้ตจาก preciousbelly ก็ลง ไอ จี นะครับคุณบิ๊มกินแหลกล้างโลกก็ลง YouTube ร้านนี้เป็นร้านที่พอไปเจอปุ๊บก็มีคนดังลงมากมายเพราะร้านนี้เป็นร้านคนดังครับร้านชื่อว่ามาดามแม่เป็นอาหารรสมือแม่สูตรคุณแม่คุณวูดดี้และคุณแม่ของคุณปรางเจ้าของร้านนารานะครับทำด้วยกันเท่าที่สังเกตอาหารเขาดูเป็นอาหาร comfort food เป็นอาหารที่เออทุกคนรู้จักคุ้นเคยแต่มีการต่อยอดทำให้มันดูแบบ มีความพรีเมียมขึ้นมีความน่าสนใจขึ้นนะครับสิ่งที่สั่งมาก็มีทั้งของกินเล่นแล้วก็ของกินจริงนะฮะของกินเล่นอันแรกนะฮะนี่อันนี้นะฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะไม่กล้าเองเยอะมันคือพายไก่แฮมหมูทรัฟเฟิลนะครับเป็นพายทรงกุหลาบแล้วก็ เราสั่งมาเนี่ยมันจะมีนี่ถุงมันจะมีถุงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูมันคือถุง ครีมทรัฟเฟิลเนาะว่าแล้วขออนุญาตชิมของกินเล่นกันคือพายไก่แฮมหมูนะฮะนี่มันจะเป็นอันอย่างนี้นะขออนุญาตชิมไปครึ่งก่อน ก็เป็นของฝั่งพุทธอืมเก่งครับ คือตัวแป้งพายมีความอมหวานเงี้ย มีความหอมเนยแบบ ฉ่ำเนยแบบพายทั่วไปอ่ะ แล้วก็มีหอมทรัฟเฟิลก็อันนี้ก็จะเป็นไก่แฮมหมูนะฮะทีนี้เรามาลองบีบกันบ้างนะฮะบางคนจะบีบไปที่หน้าบนๆเลยเรา อืม ไม่รู้มองเห็นไหม มันโฟกัสหน้านี่เห็นไหม น่ากินปะล่ะน่ากินปะล่ะขออนุญาตนะ อืม คือตัวครีมมันก็จะมีความแบบ นึ่งพวกครีมมันเนื้อทาครีมจะกลิ่นทรัฟเฟิลคือชัดเจนมาก อันนี้ก็ดี เมื่ออวยดีจริง ทีนี้ มาถึงนี้คือกะหรี่ปั๊บนะฮะซึ่งกะหรี่ปั๊บเนี่ยเขามีไส้เนื้อวากิวนะแต่นี้ไม่กินเพราะว่าเนื่องจาก เป็นคนไม่กินเนื้อนะครับในนี้ก็เป็นเซต B เซตที่มีเห็ดทรัฟเฟิลมังสวิรัติ มีรสเห็ดทรัฟเฟิลที่เป็นไก่แล้วก็คาโบนาร่า ขออนุญาตชิมเห็ดทรัฟเฟิลก่อนไหนๆก็เห็ดทรัฟเฟิลมาแล้วเนาะ ก็ ราคาก็สูงอยู่เนาะก็ประมาณแบบสองร้อยกว่าบาทมีหกตัวเนาะ นี่เดี๋ยวแกะเลยนะฮะ อันนี้เป็นไส้เห็ดทรัฟเฟิล กะหรี่ปั๊บตัวแบบนี้ดูไม่ได้อมมันมากดูแบบ พอดีพอดี ขออนุญาต อ่ะก่อนชิมเดี๋ยวขออนุญาตบีไส้ให้ดูก่อนหนึ่งอ่ะ เพราะถ้าเกิดกัดแล้วเอาไส้ให้ดูจะน่าเกลียดเกินไปนะ นี่ ไส้มีความแบบแน่นเนืองอยู่นะ เนี่ยขออนุญาตชิมมันนะ เป็นไก่บดผสมเห็ดทรัฟเฟิล เลย มันจะเป็นความกรุบๆเห็ด นิดนึงแต่กลิ่นทรัฟเฟิลก็จะไม่แรงมากนะเนี้ยก็ผสมไก่ อร่อยดีนะ แล้วแป้งเขาแบบกรอบนุ่มอ่ะ ข้างนอกกรอบข้างในจะเป็นนุ่มๆเห็ดทรัฟเฟิลเยอะมาก มันจะเป็นไส้ดีกว่าคือไส้ คาโบนาร่านะนี่คาโบนาร่า กะหรี่ปั๊บใดๆก็คือ แบบดีนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต แหวกไส้คาโบนาร่าให้ดูข้างในนะเป็นยังไงบ้าง อ่ะคาโบนาร่านะ มองเห็นไหมเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีแบบเบคอนผัดกับครีมเนี้ย อืมนั่นก็คือ ครีมไม่ดีแต่ว่าไม่เลี่ยน อืมครีมไม่แล้วก็จะมีกลิ่นพริกไทยขึ้นมา ให้รู้สึก แบบไม่แรงมากเพราะมันทำให้แบบไม่เลี่ยนมากอะเนาะก็อันนี้ก็อร่อย อืมดี อันนี้ สายครีมมี่ต้องชอบแล้วถึงตัวไปคือเกี๊ยวหมูยักษ์ของเขา มีเห็ดหอมกับทรัฟเฟิลเนาะแล้วร้านเขาแบบมีความเขียนว่าอาหารที่ทำเนี่ยคนทำชื่ออะไร ทำตอนกี่โมงและอุณหภูมิระหว่างทำคือเท่าไหร่คือปกป้องผู้บริโภคสุดฤทธิ์ในช่วงยุคนี้ นี่ก็คือ เกี๊ยวหมูทรัฟเฟิลนะ มากับ จิ๊กโฉ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วแต่ชอบนี่ขออนุญาตกินแบบไม่จิ้มอะไรก่อนนะ มันมันยักษ์จริงๆดูตัวดิ ใหญ่นะคืออ่ะให้เทียบกับขนาดช้อนดูขนาดช้อน ใหญ่นะดูในกล่องเหมือนไม่ใหญ่อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตหั่นเนาะอือหือ เป็นหมูกุ้งแน่นๆแล้วก็มีทรัฟเฟิลกุ้งนี่คือมาเป็นตัวเลยนะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะพยายามให้โฟกัสอยู่เนี่ย เนี่ยกุ้งอ่ะ นางมาเป็นชิ้นเป็นตัวนะแล้วก็หมูแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลปรุงรสชิมนะ ความทรัฟเฟิลเนาะ กลิ่นทรัฟเฟิลมา แต่กลิ่นที่มาคือความแบบ ความกระเทียมเกี๊ยวจีนอ่ะมา แล้วแป้งเขาแบบ แป้งเกี๊ยวบางนุ่มอ่ะ อืม แป้งเกี๊ยวบางนุ่มมันก็หมูคือ รสชาติมีความสไตล์จีนเพราะ รู้สึกกลิ่นความกระเทียมอ่ะมา อันนี้ก็ ใช้ได้ มีอาหารเยอะมากเราสั่งแกงมาสองอย่าง อันหนึ่งคือ แกงมองไม่เห็นได้เลยแกงล้นปูกับเส้นหมี่นะฮะ ซึ่งเขาตั้งชื่อแกงล้นปูเพราะว่าสูตรคุณแม่วูดดี้อ่ะคุณวูดดี้เขาบอกว่าคุณวูดดี้ชอบกินแบบปูเยอะๆเขาเลยตั้งชื่อว่าแกงล้นปูคือเป็นแกงปูที่ล้นๆนะฮะ เราสั่งมากับเส้นหมี่นะครับซึ่ง ก็คือเป็นแกงเหมือนแกงแกงกะทิแกงแดงอ่ะแล้วก็ใส่ปูเยอะๆอ่ะปูเยอะจริงไหมเดี๋ยวขออนุญาตตักหนึ่งช้อนนะฮะ คุณจะเห็นปูใบชะพลูคือแบบ ขนาดเนี้ย เยอะนะ เยอะอยู่นะนี่ให้เห็นเดี๋ยวขออนุญาตแบบอ่ะเอาปูกับ เส้นหมี่ และใบชะพลูไปราด ก่อนนะฮะ อ่ะนี่เส้นหมี่แกงปูนะฮะ อืมอร่อย คือ รสชาติว่ากลมกล่อม ก็คืออาจจะไม่ได้แบบเผ็ดจัดจ้านเหมือนบางเจ้าแต่ก็ไม่ได้หวานจนแบบไม่มีความเผ็ดเลยอ่ะ คือมีความเผ็ดเครื่องแกงนิดๆไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยใช่อร่อยนะสุดท้ายคือ อันนี้ถ้าเอียงเยอะอาจจะไม่เห็นนะ ก็คืออันนี้แกงเขียวหวานเนาะแต่ว่ามันมีที่ร้านมีหลายเนื้อด้วยอันนี้ขอสั่งเป็นแกงเขียวหวานคอหมูย่างเพราะไม่กินเนื้อนะฮะ แล้วก็สั่งกุ้งมากับข้าวนะหรือใครไม่อยากกินข้าวสั่งเป็นกับล้วนๆเขาก็มีขายนะ คุณจะเห็นนะฮะเดี๋ยวให้ดูชิ้นชิ้นหมูย่างเขาเนี่ยหมูย่างเขาชิ้นใหญ่นะเห็นไหม หมูย่างเขาชิ้นใหญ่นะเนี่ยเห็นไหมอืมนี่เดี๋ยวกินกับข้าวนะฮะ อืม การร้านนี้คือมีความเหมือนกันคือ รสชาติกลมกล่อมคือไม่ ไม่เผ็ดจัดแต่ก็ไม่ได้หวานจนแบบ ไม่รู้สึกถึงเครื่องแกงเลยอ่ะกินง่ายอร่อย เนาะ ตอนนี้คือเริ่มไม่หยุดแล้วเริ่มอยากกินต่อแล้วนะฮะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันฮะ ใครสนใจไปลองสั่งมาดามแม่ได้สำหรับตัวเราเองนะเราว่า ของกินเขาก็คืออร่อยจริงๆสมแบบราคาคุยสมคำล่ำลือทุกอย่างนะฮะซึ่งถ้าเราชอบเหรอ ไอ้พายนี้ก็เราก็ชอบแล้วมีความแบบเป็นคุณสมบัติของพายจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วน กะหรี่ปั๊บเนี่ยไส้เห็ดทรัฟเฟิลก็ดีนะแต่ชอบคาโบนาร่ามากกว่าเพราะมันเป็นสายครีมมั้งอะไรเงี้ย แล้วก็แกงทั้งสองอันนี้คือให้หมดเลยส่วนเกี๊ยวหมูทรัฟเฟิลเนี่ยเราว่าแบบ ต้องเป็นคนที่ชอบกระเทียมนิดนึงนะรู้สึกมันเหมือนมีกลิ่นแบบความกระเทียมจีนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสำหรับเรานะแต่คนอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Eat Around With Bryan ทุกช่องทางด้วยครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram อี พี หน้ากินอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามกันด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ